ไอเดียอัปเดตวันนี้นะครับ LISA แบล็คพิงค์เปิดตัวการ์ตูนเล่มแรกพร้อมกับอัลบั้มใหม่ของเธอที่กำลังจะปล่อยในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยว ADADDICT มาเล่าให้ฟังครับ ใครเป็นแฟนคลับ LISA แบล็คพิงค์นะครับ เตรียมตัวให้ดีเลย เพราะว่าล่าสุดนี้ครับ เธอกำลังจะเปิดตัวสิ่งที่มีชื่อว่า Alter Ego The Official Comic ซึ่งเป็นหนังสือการ์ตูนที่จะออกมาพร้อมอัลบั้มใหม่ของเธอในชื่อเดียวกัน โดยในหนังสือการ์ตูนเล่มนี้นะครับจะเป็นการขยายธีมของอัลบั้มด้วยภาพทั้งหมด ห้าสิบหก หน้า และตัวละครที่ดำเนินเรื่องนะครับก็จะมีความเชื่อมโยงไปกับตัวของน้อง LISA ในเวอร์ชันที่แตกต่างกัน ซึ่งสิ่งนี้นะครับจะทำให้แฟนคลับเนี่ยได้สัมผัสกับศาสตร์ของดนตรี ผ่านศิลปะของมังงะในอีกรูปแบบหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียการนำเสนอผลงานดนตรีที่ทั้งแหวกและก็แตกต่างแต่ก็ยังคงความสนใจให้กับผู้คนได้อย่างมหาศาลมากๆ ลองคิดตามกันดูนะครับว่าอัลบั้มดนตรีที่ไม่ได้มีแค่เสียงดนตรี แต่ว่ามีภาพให้อ่านด้วยแบบเนี้ยจะมีคุณค่าขนาดไหน บอกเลยครับต่อให้ไม่ใช่แฟนคลับ LISA แบล็คพิงค์เนี่ยแต่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ควรค่าแก่การสะสมมากๆ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่เป็นแฟนคลับ LISA แบล็คพิงค์หรือว่าเป็นนักสะสมเนี่ยเตรียมตัวให้พร้อมในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้